สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมารีวิว นี่ นี่คือมาม่าเผ็ดเกาหลีนะคะ แต่ว่าแบบใหม่นะคะก็คือเผ็ดคูณสองนั่นเองค่ะ ก็นี่นะคะ เขียนไว้ว่า spicy คูณสองนะคะ ก็คือเผ็ดคูณสองนั่นเอง วันนี้เราก็จะมาลองกินดูนะคะ ว่ามันจะเผ็ดขึ้นเยอะหรือหรือเปล่านะคะ เพราะว่าแบบเดิมก็เผ็ดอยู่แล้วเนาะ ใครๆที่เคยกินทุกคนก็น่าจะเคยกินแล้วแหละ แต่ว่าอันนี้นะคะ เผ็ดคูณสองนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำเลย ค่ะ ตอนนี้เรากำลังรอน้ำเดือดก่อนนะคะ แล้วเราก็จะใส่เส้นลงไปนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ เราน้ำก็เดือดแล้วนะคะ เราก็จะใส่เส้นลงนี่นะคะ เสร็จแล้ว จากนั้นเราก็จะใส่ซอสมันนะคะ อยากรู้ว่ามันจะเผ็ดมากกว่าเดิม เยอะแค่ไหน แล้วเราจะกินไหวหรือเปล่า นะคะ โอเค ไป ค่ะ ตอนนี้เราก็ทำมาม่าเสร็จแล้วนะคะ ได้เวลาลองกินแล้วค่ะ นี่เอาแล้วนะ อืม อืม คำแรกก็เผ็ดเลยอ่ะ อืม เผ็ดขึ้นจริง เพราะว่าปกติอ่ะ ถ้าเป็นซองสีดำใช่ไหม เราอ่ะ ก็จะ มันจะค่อยๆเผ็ดอ่ะ แต่อันนี้แบบเผ็ดเลยอ่ะ โอ้ยเผ็ดอ่ะ <laughs> อืม เผ็ดจริง เผ็ดขึ้นเยอะเลย จริงๆ ดู นี่นะคะ ตะกี้ต่อนะคะ ตะกี้เมมเต็มนะคะ <laughs> นี่ เผ็ดขึ้นเยอะมาก เท่าตัวจริงๆ แล้วก็ มันอะไม่เหมือนซองสีดำแบบ แบบยังไงนะ แบบที่เราเอาเส้นมาหนึ่งหนึ่งห่อใช่ไหม แล้วเราก็เอาพริกสองห่อใส่อย่างเงี้ย อันนั้นน่ะมันจะเค็มใช่ไหม แต่ว่าอันเนี้ยไม่มีรสเค็มขึ้นขึ้นมา มีแต่เพิ่มรสเผ็ดขึ้นมาอย่างเดียว รสชาติเราเราชอบ เออ ก็ชอบนะ ก็อร่อยดีนะคะ เพราะว่ามันเผ็ดขึ้นนะคะ เพราะว่าเป็นคนชอบกินเผ็ดนั่นเองนะคะ เผ็ด นี่ มา ตอนนี้คือแบบ ร้อนไปหมดเลยนะคะ ไม่ใช่แค่ร้อนแค่ปากนะคะร้อนทั้งตัวเลยเผ็ดจริงๆเผ็ดจริง เผ็ดแบบน้ำตาจะไหลแล้วนะคะ อืม
I'm on fire!
เผ็ดซองสีดำว่าเผ็ดแล้วอะแบบดูกระจอกไปเลยอะแต่ก็หยุดกินไม่ได้นะคะ อืมคำสุดท้ายแล้ว เผ็ดมากแต่ก็กินหมดโดยที่ไม่ต้องกินน้ำนะคะ ใครที่ทานเผ็ดไม่ได้นะคะ รับประกันว่ากินไม่หมดแน่นอน เพราะขนาดเนี้ย ชอบกินเผ็ดนะคะ เผ็ดมากตาจะไหลบอแบ ไม่ไหวอะเผ็ดจริงขอกินน้ำก่อนนะคะ ก็เอาเป็นว่านะคะ สรุปสั้นๆเลยนะคะว่าเผ็ดโคตร <laughs> จริงๆเผ็ดมาก เผ็ดขึ้นแบบโอ๊ยไม่ไหวอะ แต่ก็กินได้นะคะ แต่ว่าต้องกินน้ำ เยอะๆ วันนี้นะคะก็มาฝากคลิป สั้นๆนะคะแล้วก็วันนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบายโอ้ยเผ็ดมาก